สวัสดีจากวอชิงตันค่ะนุ้ยจาก Malinee Channel นะคะ วันนี้นุ้ยจะมาตอบคำถามที่เพื่อนๆถามกันมาบ่อยมากๆเลย ฉีดน้ำหอมตรงไหน กี่สเปรย์ นุ้ยไม่ได้ทำ FAQ มานานแล้วนะคะ แล้วก็นุ้ยจะโดนคำถามนี้แทบทุกวันเลยว่า ฉีดน้ำหอมตรงไหน ฉีดกี่สเปรย์ คือบอกชื่อยี่ห้อน้ำหอมมาด้วย จริงๆแล้วเนี่ยนุ้ยไม่สามารถรู้ได้เลยนะคะว่าแต่ละยี่ห้อเนี่ยฉีดยังไง แต่ว่านุ้ยมี rule of thumb นะคะ ก็คือกฎโดยทั่วไปในการฉีดน้ำหอมของนุ้ยคือนุ้ยไม่ใช่เป็นคนฉีดน้ำหอมหนักมือ อันนี้เป็นแล้วแต่นิสัยคนด้วย ส่วนใหญ่เนี่ยนุ้ยจะฉีดน้ำหอมอยู่ประมาณ สองถึงหก ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ สี่ นะคะ ขึ้นอยู่กับชนิดน้ำหอม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรู้จักน้ำหอมเราก่อนว่าน้ำหอมเรามีความฟุ้งอะไรมากมายแค่ไหนไหม บวกกับนิสัยส่วนตัวด้วยว่าเราชอบฉีดน้ำหอมเยอะไหม อย่างคลิปหนึ่งที่นุ้ยคุยกับเพื่อนนุ้ยนะคะ ที่ตรงนี้อ่าสาวเซ็กซี่จากฟลอริดา เขาเป็นคนฉีดน้ำหอมหนักมือมากประมาณ แปด สเปรย์ซึ่งปกตินุ้ยไม่ได้ฉีดเยอะขนาดนั้น อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับความพอใจของเพื่อนๆเลย แต่เมื่อเพื่อนๆถามนุ้ยมานุ้ยก็จะบอกละกัน ส่วนใหญ่นุ้ยจะฉีดแค่สี่นะคะ ฉีดตรงไหล่ หนึ่ง หนึ่ง ข้อพับ หนึ่ง หนึ่ง นะคะ อ่ะ ก็คือเปิดเสื้อ <laughs> เปิดเสื้ออย่างนี้ สเปรย์แล้วก็ทับนะคะทำงี้เหมือนกันตรงแขนก็เหมือนกันนะคะ เปิดเสื้อสเปรย์แล้วก็ทับ ทีนี้ถ้าเรายังรู้สึกว่าฉีดแบบนี้แล้วกลิ่นยังติดไม่ดีพอให้สเปรย์บนเสื้อผ้าเลยนะคะ อันนี้ก็ต้องระวังเรื่องการ stain ด้วย นั่นคือสาเหตุทำไมนุ้ยชอบฉีดให้โดนตัวก่อนแล้วแค่ละอองโดนเสื้อผ้านะคะ แต่บางทีถ้าเกิดน้ำหอมที่เบามากๆเนี่ย อย่างเช่น Pacific Rock Moss ตัวนี้เป็นกลิ่นที่เบามากนุ้ยจะฉีดอย่างต่ำหกสเปรย์ค่ะ ที่ไหนบ้างที่เดิม แต่ว่าอาจจะซ้ำสอง สองอ่าเป็นสี่ละ หรือว่าอาจจะนี้สอง สอง สี่แล้วแต่อารมณ์ไม่ได้ซีเรียส หรือว่าบางทีเนี่ยอาจจะฉีดตรงหน้าอกเลย ก็คือเปิดหน้าอกตัวเองแล้วก็สเปรย์ไปเลย เพื่อให้กลิ่นมันฟุ้งขึ้นมาแล้วได้กลิ่นนะคะ แต่ปกติถ้าเกิดเราฉีดบนไหล่เนี่ยเราก็จะได้กลิ่นอยู่แล้วนะคะ คือกลิ่นน้ำหอมบางกลิ่นเนี่ยมันเบามากขนาดถ้าเกิดแค่ฉีดตรงข้อพับเราก็จะจะไม่ได้กลิ่นแล้ว เพราะฉะนั้นพอฉีดบนไหล่หรือว่าตรงหน้าอกเนี้ยเราก็จะได้กลิ่นค่ะอ่าแต่ว่าถ้าเกิดน้ำหอมที่กลิ่นชัดมากๆเนี่ยนุ้ยก็จะฉีดแค่สองสเปรย์อย่างเช่น Baccarat Rouge ห้าสี่ศูนย์เนี่ยฉีดบนไหล่ เนี่ยหนึ่ง หนึ่งนะคะ หรือบางทีอาจจะแค่ตรงหน้าอกทีเดียว แต่ส่วนใหญ่นุ้ยจะฉีดตรงไหล่มากกว่า เพราะว่ากลิ่นที่แรงๆเนี่ยพอฉีดตรงหน้าอกแล้วมันยิ่งฟุ้งแบบโดนจมูกจะทำให้แสบจมูกอะค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมให้กำลังใจนุ้ยนะคะ โดยการกด subscribe กดไลค์และกดแชร์นะคะ นุ้ยจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ เพื่อนๆสามารถติดตามนุ้ยเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ทางเพจ Facebook Malinee Channel นะคะ อย่างนี้เลยค่ะ หรือว่าทางช่องทาง ไอ จี ก็ได้นะคะ Malinee underscore channel ค่ะ หรือว่ากดลิงก์ตรง description ตรงนี้ได้เลยนะคะ จะมีอีกคำถามหนึ่งว่าเวลาไปทำงานฉีดกี่สเปรย์ดี ไปเที่ยวฉีดกี่สเปรย์ดีอะไรประมาณนี้ คือ อันเนี้ยแล้วแต่บริษัทเราแล้วแต่ความพอใจ <laughs> แล้วแต่ตัวน้ำหอมเลย แต่ rule of thumb ของนุ้ยคือว่าให้ฉีดน้อยก่อน เพราะว่าน้อยมันแก้ได้ไง แต่พอมากแล้วมันแก้ไม่ได้อะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะไปทำงานนุ้ยแนะนำให้เริ่มต้นที่สองสเปรย์ก่อนเลยค่ะ เมื่อสองสเปรย์ไม่มีใครว่าเราแล้วเรารู้สึกว่าน้อยไปก็ค่อยสเปรย์เพิ่ม แต่ว่าถ้าไปเที่ยวห้างอะไรเงี้ยก็เริ่มจากสี่สเปรย์ไปเลยค่ะ ถ้าเกิดจะไปเที่ยวตืดๆอย่างเงี้ยอย่างน้อยก็สี่ค่ะ อาจจะระดมไปที่หกเลยก็ได้ บางคนเขาก็ชอบฉีดที่ผมอะไรเงี้ยนะ ซึ่งนุ้ยไม่ใช่คนที่ชอบฉีดน้ำหอมที่ผมเท่าไหร่ค่ะเพราะนุ้ยไม่รู้นุ้ยไม่ นุ้ยไม่นั่งดมผมตัวเองอะแล้วส่วนใหญ่เวลานุ้ยฉีดน้ำหอมเนี่ยนุ้ยฉีดเพื่อตัวเองอะค่ะนุ้ยไม่ได้ฉีดให้คนอื่นดมนุ้ยก็เลยไม่ค่อยแคร์ว่าใครจะได้กลิ่นนุ้ยหรือเปล่านะคะนุ้ยแคร์ตัวเองว่าตัวนุ้ยได้กลิ่นหรือเปล่านะคะ แล้วก็แคร์เรื่องกาลเทศะที่เป็นสำคัญด้วยว่าเราต้องฉีดน้ำหอมให้ถูกที่ถูกเวลาค่ะ ไม่ใช่แบบเฮ้ยเราไปงานศพแต่ฉีด Baccarat Rouge ห้าสี่ศูนย์อะไรเงี้ยนี่ก็ว่ามันไม่เหมาะสมนะหรือว่าไปโรงพยาบาลฉีด Baccarat Rouge ห้าสี่ศูนย์นี่ก็รู้สึกว่าไม่เหมาะสม เพราะว่าอย่างโรงพยาบาลหรือว่าที่ทำงานที่อเมริกาค่อนข้างซีเรียสเรื่องเรื่องกลิ่นน้ำหอมนิดนึงนะคะนี่ก็ขึ้นอยู่กับกาลเทศะนะคะ ก็หวังว่าจะตอบคำถามเพื่อนๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย